ขึ้นมะพร้าว พี่น้อง มะพร้าวน้ำหอม มัดแค่นี้ป่ะ
เนี่ยมีดไฟมันนี่มีเกาะ
โอ้
อยู่รามนะ
โอ้นี่ เอา ยูเลยดึงเลย โอ้มะพร้าวน้ำหอมต้นนี้ ปลูกแต่ปีสี่สี่พุ่นเด้อพี่น้อง เศร้าสองปีแล้ว ขายได้เงินเป็นหมื่นแล้ว จะมีสิบต้นก็ได้เป็นแสน มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวก็เริ่มแก่แล้ว ฝนเจ้าตก แผ่นดินก็เริ่มแห้ง ต้องการน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ผัก ในกระถางก็ได้ เริ่มเหี่ยวแล้ว อู้ปลูกใส่ ปลูกใส่เสียกพี่น้องปลูกใส่เสียก ยังค่อยบ่แตก ลงมาแล้ว มาละมาละมาละ ใกล้จะถึงพื้นละ อืมวิธีการเอามะพร้าว นี่ละพี่น้องเอ้ย ย่ามไปหาซื้อเพื่อนกันจังซี่คือกัน
พูดทำไม
ผู้หนึ่งก็อยู่ลุมผู้หนึ่งอยู่เทิง ไปหาซื้อเพื่อนในสวนก็ หน่วยละห้าบาท อยากได้แพงก็ ขึ้นไว้เพื่อนก็สิไปเอา ปลดแล้ว ก็หลอกก็ได้หลายได้พี่น้องแถวนี้แพ้แล้ว ปุ่นขึ้นไปเฮ็ดหั่งอยู่เทิงยอดปุ่นว่าซั่น จะได้ขึ้นต้น ของพร้าวแล้วบ่เหลือเด้ก็หลอกกันเลย กัดกินนอมัน กินหน่วยหน่อยมัน มะพร้าวมันฮอดยาม หน้าแล้งมันบ่อยากเป็นหน่วยเลยบัดนี้พี่น้องบ่คือหน้าฝน พระเจ้าก็บางคนเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอาชีพเนาะ หาซื้อนำสวน แล้วเอาไปขายเอง ริมถนนพี่น้อง กินดีมีประโยชน์เด้น้ำมะพร้าว คนก็ซื้อกินดีเด้พี่น้อง โอ้มันหลายพวงอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวเด้อ ปลดก่อน โอ้มันหลายพวงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเต็มต้นอยู่ กินบ่ทัน เฮ็ดข้าวสามปีพอดีแล้วเนาะนี่ออกพรรษาเนี่ย กินนานี่ เฮ็ดข้าวสำปี แต่ว่ากะทิอันสิบ่ค่อยมันเนาะ มันบ่หลาย ข้าวน้ำหอม มันน้อย เหลืออีกแซงหนึ่งพี่น้อง ปลูกต้นเดียวกินจนข้านกิน วิธีปลูกเด้เนาะจักไรหนึ่ง จักหาไร เป็นเศรษฐีก็มอง เลี้ยงเพิงพร้อมมาดิปลูกมะพร้าว มาแล้ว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 อีกหนึ่งพวง ระวังระวังระวัง จับดีๆ ว่าฟันหมดก็ได้ดอก ยาก เอาละ เออ ประมาณสี่สิบหน่วย ฮะ แม่นบ่ ห้าสิบพุนละที่ หาแซง สี่สิบนี่ละ สี่สิบมันหน่วยละหาเท่าไรห้าสี่ยี่สิบ สองร้อยกว่าบาท มีสิบต้นเท่าไร สองพัน มีร้อยต้นเท่าไหร่ สองหมื่น พ่อเขาเจ้าปลูกเนาะแถว
ใช่
เอียงเพชรบุรี อุดรเฮาก็ปลูกหลายแล้ว
เพชรบุรีท่ายาง
เออเขาเจ้าปลูกก่อนเฮา มันก็ได้จังซี่แล้วนี่มันดกอยู่นี่ เรียกว่าบ้านเฮามันน้ำบ่ดี บ่ค่อยมีคลอง ขายน้ำถนนหนทางหน่วยละเก้าห้าบาท แรงจัดจัดหามะพร้าวยากๆหน่วยละสามสิบพุ่น แต่มันก็แซ่บเนาะมะพร้าวน้ำหอมนี่ กินเป็นยา บางโรคก็กินแล้วดีบางโรคก็กินไม่ได้ จับดีๆจับดีๆ ระวังงาน่ะงาลุ่ม สูงเติบ จับดีๆ เอา โอ้
มีดเด้องานเนี่ย
จับดีๆจับดีๆ บาดเสียวน้ำอยู่เด้นี่ ขึ้นบ่ได้เด้นี่ ไอ้ ย่านความสูง ขาสั่นยิกๆพุ่นเด้
ไหนเล็บไปใช่ปะ
อ้าว เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพ